รีวิวครับ วันนี้มาติดตั้งชุดเทอร์โบนะครับโขงซิ่งนะครับ ทั้งสามคันนะครับ เลือกเป็น step เดียวกันหมดเลยนะครับผม ก็จะมีตั้งแต่ เอ็ม ยู สี่เก้า แอล สี่เจ็ด แล้วก็ แอล ห้าสิบ นะครับผมก็กำลังทดลองนะครับผม วันนี้ติดตั้งอยู่ที่อำเภอคอนสวรรค์นะครับ จังหวัดชัยภูมิ ก็เป็นบรรยากาศนะครับผม ช่วงบ่ายๆนะครับผมแดดร้อนมากนะครับ วันนี้น่าจะ เกือบ สี่สิบ องศาได้เลยนะครับผม ก็พอดีแหละครับผมได้ test รถด้วยนะครับผม เอ็ม ยู สี่เก้า ก็น่าจะดัน ไฮ หนึ่งนะครับผม โอ้โหไปแบบชิวๆนะครับผม แบบแรงเหลือๆนะครับผมนะเดี๋ยวเราลงไปดูด้านล่างกันสักหน่อยนะครับผม ก็รีวิวแบบรวมๆไปเลยนะครับผม เสียง อาจจะหอนดังหรือหอนไม่ดังหรือไม่ถูกใจยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ก็รถแต่ละคันเสียงอาจจะแตกต่างกันไปนะครับ สี่เจ็ด ก็จะหอนเบากว่า เอ็ม ยู สี่เก้า ก็จะหอนดีกว่า แอล ห้าสิบ ก็จะหอนดีกว่าเพราะว่าเป็นเครื่องตัวใหม่ๆนะครับผม ตามอายุรถนะครับผมแต่เรื่องความแรงรับประกันต่างแน่นอนนะครับ เนี่ยพออยู่ด้วยกันหลายๆคันเสียงก็ไม่ดังนะครับผม แต่ถ้าอยู่คันเดียวนะครับเสียงดังแน่นอน เกียร์ไฮสองนะครับ เห็นไหม เอ็ม ยู สี่เก้า ไปดีกว่านะน้ำหนัก แอล สี่เจ็ด น่าจะรอบ สองพันห้าร้อย แล้วแต่ เอ็ม ยู สี่เก้า สบายนะครับ สองพัน โอ้โห โอ้ <laughs> พอวันนี้ร้อนมากนะครับผม โอ้โหบรรยากาศนะครับผม ช่วงบ่ายเนี่ยสุดยอดเลยนะครับผมสำหรับงานติดตั้งนะครับผมลูกค้าต้องสั่งจองคิวไว้นะครับผม ก็จะออกเป็นช่วงๆนะครับอาจจะรอหนึ่งเดือนสองเดือนนะครับผม หรือใครที่สะดวกติดตั้งเองก็งานส่งก็ได้นะครับผม เนี่ยเปรียบเทียบเลยครับรุ่น L เอ็ม ยู สี่เจ็ด เนี่ยใช้รอบสูงมากนะ เพราะว่า รอบเครื่องมาที่เล็ก ล้อเล็กอ่าล้อเล็กต้องใช้รอบสูงเพราะว่าจะได้ไปเร็วๆให้ทัน เอ็ม ยู สี่เก้า นะฮะ แอล ห้าสิบ กินแบบนิ่มๆเลยนะครับผม นี่คือสไตล์การขับแต่ละคนนะครับผมเนี่ย นิ่มๆนะครับผมเกียร์สองไฮนะครับ เอส พี นะครับผม ต้องปรับตัวเข้าหารถนะครับผมเพราะว่า รถที่มีแรงม้าเพิ่มนะครับเราก็ ต้องหาเทคนิคแต่ละคนนะครับการวางเท้านะครับ ขับยังไงให้ประหยัดนะครับอยู่ที่ตีนลูกค้าเลยนะครับผม ก็สเปคสามคันนี้จะเป็นเทอร์โบใหม่ทั้งหมดนะครับผมเป็นโบประกอบนะครับ ก็เป็นสูตรของช่างบิ๊กนะครับผม ไม่รู้จะโฟกัสเสียงรถคันไหนก่อนดีนะครับผม แอล ห้าสิบ กินนิ่มๆเลยนะครับผมเรามาพูดเรื่องของ แอล สี่สิบเจ็ด คันกลางหน่อยนะครับผม แอล สี่สิบเจ็ด เนี่ยผมบอกลูกค้าไว้แล้วนะถ้า ถ้าได้ลงน้ำแล้วมันมีปัญหาความร้อนเดี๋ยวจะส่งเทอร์โบตัวใหม่มาให้นะ คือ แอล สี่สิบเจ็ด มันมีจุดอ่อนคือความร้อนนะครับผม จุดอ่อนคือความร้อนนะ แต่ก็ดูแลลูกค้านะครับก็บอกลูกค้าไว้แล้วว่าถ้ามันร้อนหรือยังไงก็ให้ทักไปนะครับเดี๋ยวจะส่งตัวใหม่มาให้นะครับ เพราะต้องลงน้ำดูก่อนนะครับเพราะปีนี้ยังไม่มีน้ำเพราะเป็นช่วง ฤดูแล้งนะครับผม ก็ได้เหมือนกันนะสี่เจ็ด เนี่ย เอ็ม ยู สี่เก้า ครับผมเกียร์ไฮหนึ่งนะครับ โอเคน่าจะประมาณนี้นะครับผมก็ให้ลูกค้าเทสนะครับ การขับแต่ละคนนะครับก็อาจจะมีความชำนาญไม่เหมือนกันนะครับ บางคนคล่องบางคนช้าและอัตรากินน้ำมันนะครับ อยู่ที่ตีนเลยนะครับผม ค่อยๆกดค่อยๆเลี้ยงก็ประหยัดนะครับผม โอเคนะครับผมชมกันประมาณนี้นะครับ ครับก็เช็ครถก่อนส่งงานนะครับ แอล ห้าสิบ นะครับผม เอฟ พี ส่งงานครับ แอล สี่เจ็ด นะครับ โครงซิ่ง โอเคครับผมยังไงก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม